นี่คือโคโยตี สาวงามที่เต้นอยู่บนฟลอร์ สุภาพสตรีที่เฉิดฉายที่เราได้แค่มอง วันนี้ฉันจะสอยลงมาให้พวกแกได้เชยชม
ครับ และนี่คือเรื่องราวของเด็กชายบอยครับ สวัสดีครับ ผมอันเพื่อนไม่คบ ผู้เชี่ยวชาญด้านปาร์ตี้วิทยา เป็นที่ปรึกษาและเพื่อนที่ดีของ ไอ้บอย
เดี๋ยวนี้มึงออกเฟรมพร้อมกันแล้วเหรอ
โดยที่อาการของบอยนั้นมีมาเรื่อยๆครับ แต่ว่ารอบนี้ มึง ถึงขั้นใส่เฟือกมาเลยเหรอครับ
โคโยตี้ โคโยตี้เท่านั้น มันเป็นเพราะโคโยตี้บอย ชอบ โคโยตี้
และนี่คือ chart board สรีระเอ็กซเรย์ของคุณบอยนะครับ ดูจาก 1 2 และ 3 นี้นะครับสรีระของคุณบอยผิดปกติจากเดิม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง1 อาทิตย์ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ไอ้บอยรวบรวมเหรียญที่แคะจากกระปุกหลังตู้เย็นมา ไอ้บอยมันชอบโคโยตี้เว้ยมันไม่ได้ชอบ PR และมันยอมมอบทุกอย่างให้โคโยตี้ มันแอบมองโคโยตี้ทุกอาทิตย์แต่มันไม่กล้ายุ่งกับเขา
แล้ววันนี้กูจะเฉิดฉายกูจะจีบโคโยตี้
เราจะเห็นโคโยตี้อยู่บนเวทีใช่เธออยู่สูงกว่าเราเวลาเราเงยหน้ามองนานๆมันจะทำให้คอเราเคล็ด
ก็อย่างที่เห็นครับ กระดูกคอของคุณบอยไม่สามารถขยับได้ ผมเลยพูดคุยหาสาเหตุกับคุณบอย และสุดท้ายก็พบว่ามันเป็นเพราะ
เด็กๆชอบโคโยตี้ใครก็ชอบโคโยตี้ทุกคน รักโคโยตี้
ไอ้อันมึงอดทนไว้อดทนไว้เพื่อนอดทนนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อย
กูไม่อยากไปนั่งอ่ะ แต่ก็เมื่อยขา
พวกแกเริ่มรู้สาเหตุหรือยังอะ
เหมือนจิตใต้สำนึกของบอยเนี่ยยังมีความฝังใจสงสัยใคร่รู้มาตั้งแต่เด็ก หรือเรียกว่ามีปมโคโยต้าคอมเพล็กซ์ เวลามีอะไรไปกระตุ้นอาการก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น
กูอยากจะดึงเธอลงมาแต่ กูก็ไม่กล้า
พาราโซ่ไง
พาราโซ่
ก็ที่พาราโซ่เนี่ยนะมันนั่งได้หมดมึงจะเรียกโคโยตี้มึงจะเรียก PR มึงจะเรียกเซลล์เด็กสับเยี่ยวในห้องน้ำเด็กโบกรถ ทุกคนเรียกมานั่งได้หมด
บาย
และนี่เป็นครั้งแรกที่พวกแก จะได้รู้เกี่ยวกับโคโยตี้เว้ย และนี่คือพาราโซเหล้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาวๆในเนี้ยแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ประเภทที่หนึ่ง PR คือสาวในชุดเหมือนคนมาเที่ยวทั่วไป หน้าที่ของเธอคือมาคอยนั่งข้างๆแก และ PR ที่พาราโซมีเป็นร้อยต้องฟาดฟันกัน
มาคนเดียวเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
พี่มองหน้าหนูหน่อยค่ะ หนูไม่สวยหรอ
นี่มองแล้วลูก หนูอยู่ตรงไม่ทำอะไรบนนั้นน่ะ
อยู่นี่ค่ะ
หนูไม่ก้มไม่ได้ลูกเอ้ย
หนูอยู่นี่
รู้สึกถึงความพ่ายแพ้หรือยังล่ะยาย PR เพราะวันนี้มันเป็นวันของโคโยตี้เว้ย ภายในพาราโซพวกแกเคยเห็นกันแล้ว มันเป็นศูนย์รวมของสาวๆที่เข้ามาแย่งผู้ชาย อันชายใดเข้าพาราโซไม่มีสาวข้างกายถือว่าพ่ายแพ้ และนี่คือฉันเองฉันยังไม่มีสาวอ่ะเพราะฉันรอจังหวะนี้อยู่ และนี่คือแบบที่สองนี่คือโคโยตี้โคโยตี้มีหน้าที่ในการเต้นโชว์บนเวทีเธอจะแต่งตัวเต็มยศให้เหมือนกับนักเต้นสมัยก่อนและนี่คือโคโยตี้ และนี่คือคนที่เมื่อยขาแก่ไง
กูชอบเขา กูชอบเขามานานแล้วด้วยอ่ะ
แล้วมึงไม่เรียกให้เขาลงมานั่งล่ะ
อ้าว เขาลงมาข้างล่างได้ด้วยเหรอ
แล้วมึงไม่ลองเรียกเขาลงมาดูล่ะ
แล้วมึงดูดิ มึงดูโอ้ยกันโอ้ย
ขนาดอยู่ไกลๆยังรู้สึกเลยว่าเธอโปรยเสน่ห์ฉันเลยบอกยายเซลแกต้องไปตามมาให้ฉันคนเนี้ยฉันจะเอาคนเนี้ยน้องแป๋นเนี่ย
มันลงมาได้จริงเหรอวะ
วงแม่งอะไรแต่เพลงเศร้า เด็กที่
อยากได้เด็กไหม
ถ้าพาน้องแป๋นลงมาได้ โชว์ให้บอยดู
ได้เดี๋ยวจัดการให้ได้ โอเค
แต่เดี๋ยวเยเซลแกทำได้จริงเหรอ และที่ไอ้บอยนั่งจำภาพใส่ข้อมือเป็นปีๆบัดนี้กำลังจะถูกคลี่คลาย
พวกมึงจัดฉากไงจริงๆอะไม่ได้หรอกใช่ไหม
และตรงหน้าคือโคโยตี้ ตกลงกูควรจะดีใจหรือกูจะเศร้าใจแต่ละเพลงโอ้ย แต่เดี๋ยวไอ้บอยคอมึงหายแล้ว
กูก้มได้แล้วกูก้มได้แล้วเขาอยู่ตรงหน้ากู
ไม่มีอะไรที่พาราโซจะเนรมิตให้เราไม่ได้จริงๆ โคโยตีตัวท็อปหุ่นฟ้าประทานเธอมาอยู่ข้างๆฉันแล้ว
กูกินได้ยังอ่ะกูเริ่มเลยนะกูเริ่มเลยนะเพื่อน
นี่มึงไปอดอยากปากแห้งมาจากไหนเนี่ยไอ้บอย ฉันเลยเปิดโหมดอหวังขี้อายใช่ฉันเริ่มแนะนำตัวเลยว่าฉันชื่อบอยฉันมาที่นี่บ่อยแล้วก็มองเธอตลอดเธอบอกว่าฉันดูเขินฉันดูเขินตรงไหนว่าพวกแกช่วยดูดิ เวลามีไม่เยอะเพราะเดี๋ยวเธอต้องขึ้นไปเต้นต่อฉันต้องรีบเผด็จศึกเธอให้ไวที่สุด
ตลอดเวลาพี่คิดว่าโคโยตี้ลงมาไม่ได้
ลงได้ ก็เหมือนเนียไง แต่โคโยตี้แค่เต้น
นี่เธอกำลังรอให้ฉันเข้ามาคุยแบบนั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
หนูจำพี่ได้ไงอ่ะ
ก็หนูมาเจอพี่ ก็พี่มายืนดูโคโยตี้อะค่ะ ตามงานรถแห่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าเลยกู อ่ะหนูเปลี่ยนชุดมาแล้วเหรอ
เปลี่ยนมาแล้วเพราะเมื่อกี้เสื้อมันจะขาด
ชุดนี้ก็สวยนะ
สวยหรือเสียวนะ
พี่ชอบทุกชุดที่หนูใส่เลย
จริงเหรอ
นี่มึงเขินใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
พี่อยากให้ ทั้งร้านมีแค่หนูกับพี่ แล้วหนูไปเต้นให้พี่ดู ได้ไหม
ก็ทำได้อยู่นะคะ
ฉันลืมบอกโคโยตีเขาไม่ได้มาเดี่ยวเขามาเป็นทีม คนที่หนึ่งแป๋นส่วนสูงระดับนางแบบ และซ้อไทยพิมพ์นิยมคนนี้ชื่อว่าน้องการ์ด แกดูหน้าเธอสิ อามวยน้องเล็กของกลุ่มชื่อน้องออมสินคนเนี้ยบางทั้งตัว น้ำแข็งโอ้ยแกดูไฟหน้าเธอสิ และพวกเธอมีนามว่าโคโยตี
โคโยตี้ หนูเหรอ
กูว่าแล้ว ไอ้บอย มันอาจจะเอาน้องแป๋นมาเป็นสะพานเพื่อเชื่อมต่อกับทีมของเธอและเซลปาล์มบอกว่าจะเลือกใครก็ได้ในสี่คนเนี้ยเอาละโว้ย
คนนี้
แต่เดี๋ยวมึงช่วยเลือกดีๆเลือกก่อนเพื่อน
รักทุกคนเลย
นี่มันสวรรค์ชัดๆมีโคโยตี้สี่คนเต้นในฉันดูต่อหน้าไอ้บออย่ามายุ่งการฉันเองอ่ะมันรอ ในระหว่างนั้นแกรู้ไหมในหัวฉันกำลังเป็นยังไง
บอยละ โคโยเต้ บอยละ โคโยเต้
แล้ววันนี้กูได้ปล่อยแกะแบบเต็มที่เลยโว้ยถึงเวลาแล้วสินะ ไอ้อันมึงจะเลือกใครมานั่งอะ ทั้งสี่คนมันก็ดีหมดเลยอะนะหรือว่ามึงจะเลือกน้องแป๋นคนเดียวหรือว่ายังไง
กูไม่ใช่อันกูบอย
แล้วแม่งเหมาหมดแล้วใครจะเต้นกันครับโอ้ย เปิดอันติวิชาตัวเมา ซ้ายสุดออมสินข้างๆคือน้องการ์ด
นี่อะไร เราจะไม่เรียกน้ำแข็งเราจะเรียกน้องแมงมุมเพราะมีแมงมุมอยู่ที่
มีตัวเดียว
ฉันต้องเลือกหนึ่งคนน่ะเพราะเดี๋ยวเขาต้องไปเต้นต่อ อย่าบอกนะว่าน้ำแข็งไอ้บอย จริงๆฉันชอบแป๋นมานานแล้วแต่ว่า การ์ดก็โอ้โหแกดูการ์ดดิอาย และไอ้ตัวเล็กเจ้าหนูออมสินหมวยของฉันเองฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีตอนนี้มันฟินชิบหายเลยอ่ะข้อดีของโคโยตี้แม้ว่าอาหารจะเลิศรสแค่ไหนพวกเธอจะไม่แตะต้องอาหารแกเพราะว่าถ้าคือกินไปเธอจะมีพุงดังนั้นหวาน
กูต้องเลือกหนึ่งคนใช่ไหมเนี่ย
เอาที่มึงชอบเลยเพื่อนและกูปิดโซนนี้ห้องนี้เพื่อเธอคนเดียวเท่านั้น แต่เดี๋ยวมึงเข้ามาในห้องนี้กับแป๋นสองคนไอ้บอย
พี่บอย
แต่เดี๋ยวน้องเขากระซิบอะไรบอย
พอจะมีท่าไม้ตายอะไร ให้ดูไหมครับ
เดี๋ยวมึงใจเย็นเดี๋ยวย่าไอ้บอยที่ไอ้บอย และนี่คือพาราโซเหล้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย